เอริค เทน ฮาก ระบุว่า เชลซี สโมสรยักษ์ใหญ่ แห่งศึก พรีเมียร์ลีกอังกฤษ ไม่ได้เต็มใจที่จะขาย เมสัน เมาท์ แต่ด้วยเหตุที่ว่านักเตะอยากย้ายมาค้าแข้งที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอง การย้ายของเมสัน เมาท์ จากเชลซีมายังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดูเหมือนจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่นักเตะต้องการเพื่อหาความท้าทายใหม่ๆในอาชีพการเล่นของเขา การยอมรับของนายใหญ่ยูไนเต็ดว่าเชลซีไม่ต้องการปล่อยเมาท์ แต่ต้องทำเช่นนั้น เพราะนักเตะต้องการย้าย ชี้ให้เห็นถึงความปรารถนาของเมาท์ที่จะเริ่มต้นเดินหน้าใหม่ การเน้นย้ำของกุนซือยูไนเต็ดถึงความสำคัญของการรักษาร่างกายให้ฟิตและการหลีกเลี่ยงอาการบาดเจ็บนับเป็นประเด็นสำคัญสำหรับเมาท์ในการทำผลงานให้ดีที่สุดให้กับทีมใหม่ และการที่เขาเพิ่งทำประตูแรกให้กับทีมในเกมล่าสุดอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในการสร้างความมั่นใจและแสดงศักยภาพของเขาอย่างเต็มที่ การเชื่อมั่นของแมนยูไนเต็ดว่าเมาท์จะสามารถกลายเป็นนักเตะที่ยิ่งใหญ่ของแมนยูไนเต็ดได้แสดงให้เห็นถึงความคาดหวังที่สูงสำหรับนักเตะและเป็นการกระตุ้นให้เมาท์ทุ่มเทให้กับการพัฒนาตนเองและการเล่นให้กับทีมใหม่ของเขา การเปลี่ยนแปลงสโมสรอาจจะเป็นสิ่งที่เมาท์ต้องการเพื่อเปิดหน้าต่างโอกาสใหม่ๆและการพิสูจน์ตนเองในระดับที่สูงขึ้น